สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับประพันธ์ซาวด์อีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับนี้นะครับก็ มีนะครับมีสาระดีๆนะครับมา แนะนำนะครับให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มีหัวข้อเรื่องของสายสัญญาณนะครับ มี เรื่องของสายสัญญาณนะมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับประโยชน์ของสายนะครับ สายสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับมีประโยชน์ยังไงนะครับถ้าเราใช้นะครับสายที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกนะครับผมจะนำสายโทรศัพท์นะครับที่เราใช้บ่อยนะครับก็คือ สายเสียบโทรศัพท์นะครับก็คือในท้องตลาดนะครับ ที่เราซื้อกันนะครับเสียงที่ได้อาจจะไม่เต็มที่นะครับอันนี้เป็นงานประกอบนะครับเป็นงานประกอบที่ผมทำ นะครับ ก็คือตอนนี้ลูกค้าที่ สั่งซื้อไปใช้งานก็ ให้ผลตอบรับดีมากนะครับก็คือการนำสัญญาณดีนะครับ ฝั่งที่เป็นเข้า mix นะครับ ผมจะใช้เป็น jack phone นะครับฝั่งที่เข้า mix เป็น jack phone นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงนะครับสำหรับตัวที่เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ผมกลมอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้เป็นแกนเฟอร์ไรต์นะครับที่ผมใส่ไปคือประโยชน์นะครับช่วยในการกรองสัญญาณนะครับกรองสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่ mix ของเรานะครับอันนี้ผมใส่ไว้นะครับมี ครับในชุดที่ผมจัดทำนี้นะครับ แจ็ค ที่เราใช้เป็นแจ็คของ Lead นะครับแจ็คของ Lead นะครับแกนเฟอร์ไรต์อันนี้ของ ที ดี เค นะครับ แกนเฟอร์ไรต์ยี่ห้อ ที ดี เค นะครับผมมันมียี่ห้อปั๊มอยู่ในนี้อยู่ครับนี่นะครับ นะครับ ที ดี เค นะครับผมนะครับ หัวแจ็คก็เป็นของ Lead นะครับสายของอ่า รุ่นนี้จะเป็นของ Lead จะเป็นรุ่นนี้นะครับพอดีอันนี้จะเป็นของสกรีนนะครับสกรีนก็คือค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ คล้ายๆของพวก ซี เอ็ม เลยนะครับนะ นี่ครับสวยนะครับ ของ Lead ก็จะเป็น หัวอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นหัวแบบนี้นะครับของ Lead ก็คือที่ที่ขายกันอยู่มีสองแบบนะครับ แบบนี้นะครับหัวแจ็ค นะครับ ตรงบากตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ผม แนะนำลูกค้านะครับไม่ไม่ต้องเสียบสุดถึง จนถึงมิด เราเสียบถึงแค่บากตัวนี้ก็พอนะครับบางท่าน อาจจะไม่เคยใช้แจ็ครุ่นนี้นะครับคือพยายามกดให้มันสุดตรงบาก นะครับบางทีมันอาจจะเกิดความเสียหายจากกับแจ็คได้นะครับเพราะว่าแจ็คมันจะหลุด ยุบเข้าไปข้างในได้นะครับอันนี้คือ ป้องกันนะครับไม่ให้แจ็คมันเสียหายนะครับมันจะมีบากนะครับเราเสียบถึงแค่บากตรงนี้ก็พอนะครับเพราะแจ็ครุ่นใหม่ ทุกๆยี่ห้อนะครับมันจะทำมาคล้ายๆกันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เรา เสียบโทรศัพท์ที่มีเคสอยู่นะครับโดยที่เราไม่ต้องแกะเคสนะครับแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ การใช้งานแจ็คเสียบหัวโทรศัพท์แบบใหม่นะครับไอ้รุ่นแจ็ค สามจุดห้า นะครับแบบสเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือข้อที่ควรระวังนะครับหลายๆท่าน นะครับอันนี้เห็นไหมครับมันจะเหมือนกันนะครับสองรุ่นนี้คนละยี่ห้อก็จริงครับแต่ว่า ลักษณะการทำเหมือนกันนะครับมีบากเหมือนกันนะครับ ก็คือสะดวกในการที่เราไม่ต้องแกะเคสโทรศัพท์แล้ว ต่อเชื่อมต่อแจ็ค สามจุดห้า นะครับเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะไม่ได้ทำมาแบบนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น สายเสียบโทรศัพท์นะครับแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับแจ็คเสียบโทรศัพท์ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายนะครับให้ให้ฟังว่านะครับประโยชน์ของสายสัญญาณ นะครับมียังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อันนี้ขนาดความยาวหนึ่งเมตรนะครับ เป็นหัวแจ็คของลีดนะครับสายของ ซี เอ็ม นะครับ อ่าตัวนี้ยาวหนึ่งเมตร ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แจ็คลีดสาย ซี เอ็ม นะครับ นะครับอันนี้ตัวอย่างของสายนะครับเดี๋ยวผมจะ สรุปตอนท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสายสัญญาณให้ฟังแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ราคาค่อนข้างที่จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแต่เป็น สาย Amphenol นะครับแล้วก็หัวแจ็คของ ซี เอ็ม นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ นะครับเส้นละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเส้นละสองร้อยห้าสิบบาทยาวหนึ่งเมตรนะครับก็คือ แจ็คจะจะเป็นแจ็คที่ราคาค่อนข้าง สูงนิดนึงครับเพราะว่าขั้วข้างในมันเป็นขั้วขั้วทองนะครับเห็นไหมครับ นะครับขั้วทอง เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าสายสัญญาณดีนะครับผมรับประกันแน่นอนครับเรื่องของเสียงนะครับทำให้เสียงเราดีขึ้นนะครับระบบเสียงเราดีขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ นะครับ ต้องลองต้องลองกับตัวเองนะครับถึงจะเข้าใจว่ามันดียังไงนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ได้ลองแต่ว่า อย่าเพิ่งปิดกั้นนะครับอย่าเพิ่งปิดกั้นนะครับความคิดนะครับผม อันนี้ต้องลองพิสูจน์ดูนะครับถึงจะเห็นความแตกต่างนะครับ เพราะว่าสายถ้าเราใช้สายที่ สายเดิมนะครับสายเก่าๆที่เราใช้มาเป็นเกือบ ห้าหก ปีเจ็ดปีแปดปีไปแล้วเนี่ยมันสายสัญญาณมันมีความเสื่อมไปตามเวลานะครับ นะครับก็อยากให้เปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับเรื่องของสายสัญญาณนะครับผม โอเคนะครับสรุป เรื่องของสายสัญญาณนิดนึงนะครับก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสายสัญญาณนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ สามารถปรึกษาผมได้นะครับปรึกษาได้ปรึกษาฟรีนะครับปรึกษาฟรีเรื่องของระบบเสียงนะครับ เรื่องของระบบเสียงปรึกษาฟรีนะครับผมนะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเรื่องของอุปกรณ์อันนี้ลูกค้า อ่า มีค่าใช้จ่ายอันนี้คือเราต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะซื้อเรื่องของอุปกรณ์เข้ามาใช้งานนะครับ แต่เรื่องของการปรึกษายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับประพันธ์ซาวก็รับเกี่ยวกับ จูนระบบเสียงเหมือนกันนะครับรับจูนระบบเสียงแก้ไขระบบเสียงนะครับระบบเสียงมีปัญหาอะไรนะครับหรือว่า ใช้เครื่องเสียงมานานแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ถูกใจสักทีนะครับเสียงไม่ถูกใจสักทีนะครับ ระบบเสียงมีปัญหาบ่อยขัดข้องบ่อยติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับหรือจะติดต่อทาง Facebook นะครับประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับติดต่อทาง Facebook ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นที่โชว์ที่เอามาให้ดูเมื่อกี้เป็น ตัวอย่างงานนะครับส่วน ประโยชน์นะครับของสายสัญญาณนะครับ ถ้าสายสัญญาณนะครับ ของเรามีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่สายที่มันชำรุดหรือว่านะครับสายที่ ไม่มีคุณภาพที่เราเอามาใช้งานนะครับ ถ้าเราเอาสายที่เราไม่มีคุณภาพนะครับ สายของเราเนี่ยถ้าในระบบมันไม่มีคุณภาพนะครับเสียงที่ได้มันก็ไม่ออกมาไม่เต็มที่นะครับ อ่า เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับยังไงก็ลอง นะครับเอาไป แก้ไขดูนะครับตรงนี้นะครับเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมยังไงนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้ก็ ลองไปปรับแก้ไขดูนะครับปรับ ระบบเสียงของท่านดูนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับสายทำไมมันมีราคาต่างกันนะครับสินค้าที่มีราคาแพงกับ สายนะครับที่มีราคาถูกนะครับ ทำไมเขาต้องขายราคาแพงกว่านะครับนี่แหละครับคุณภาพ คุณภาพก็คือมันต้องเพิ่มไปด้วยราคานะครับราคายิ่งแพงคุณภาพก็ยิ่งเยอะนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับสายสัญญาณก็เหมือนกันนะครับ สายสัญญาณที่มีราคาถูกกับสายสัญญาณที่มีราคาแพงนะครับสายราคาแพง ย่อมดีกว่าแน่นอนนะครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นเห็นนะครับ ก็ ฝากแล้วกันนะครับก็ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเสียงก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ประพันธ์ซาวนะครับได้ทำคลิป นะครับ ได้ทำคลิป ลงนะครับเรื่อยๆต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็มีเรื่องของสายสัญญาณนะครับเดี๋ยว รอบหน้านะถ้ามีเดี๋ยวผมจะรีวิวเกี่ยวกับสายลำโพงให้ให้ชมกันแล้วกันนะครับ ว่า สำหรับท่านที่ต้องการอยากรู้นะครับว่าต่อยังไงนะครับสำหรับพวกสายที่เป็น ต่อง่ายๆนะครับก็ปรึกษาได้นะครับ รู้สึกว่าผมจะมีคลิปลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคลิปที่ ลง การต่อสายสัญญาณนะครับก็ลองไป เปิดดูย้อนหลังได้นะครับอยู่ในคลิปของผมที่ลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ก็รีวิวนะครับสายสัญญาณนะครับที่ใช้ในระบบเสียงทั่วๆไปนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับโอกาสนี้ก็ คงต้องลาทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ